Bạn khỏe không?
บาง
Bạn khỏe không?
แขวะแขวะ
Khỏe không?
แขวะ
Khỏe.
แขวะแขวะแขวะเขียนไงวะแขวะ
Khỏe khỏe.
หืม
Không.
บางแขวะ
Không.
เขียนยังไงวะเพื่อนแขวะคอวอ บางแขวะ
ใช่ค่ะ Bạn khỏe không? คุณสบายดีไหม
เข้า เข้า
Khỏe.
เข้า
เขา
บางแขวะเข้า
Không không. Không. ไม่เข้า
ค่ำค่ำ
Không. Không.
ค่ำ
Không. Không không không.
ค่ำค่ำค่ำคว่ำ
Không. Không.
คว่ำ
Không.
ค่ำ
ไม่คำไม่เขาไม่คำ
ไม่ค่ำไม่เขาไม่คว่ำ
Không. Không.
ค่ำ
Không.
ค่ำ
ไม่คำ Không. <laughs>
ค่ำค่ำ
Không. ใช่ không. ไม่คำเขา không.
บางแขกคว่ำค่ำ บางแขก
Bạn khỏe không?
บางแขกค่ำ
ใช่ Bạn khỏe không? ใช่
บางแขกค่ำ
Không. Không.
มีนอะไรนะ
เก่งมาก
แปลว่าอะไรนะ
Bạn khỏe không?
มีนอะไรอะไรอ่ะ
เอ่อคุณสบายดีไหม
อืม
อืม คุณสบายดีไหม
เอออ่า forget อ่าตัวตัวทิศบ้านอะไร
เอ่อ
ธนคุณ
จางจับคุณ
อ๋อ เย เยเทือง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 เยเทืองหลำ เยเทืองหลำ
เก่งมาก
เยเทืองหลำ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เยเทืองหลำ I เอา you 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 teach me one hundred percent
Dễ thương lắm. Dễ
เย
thương lắm.
เทืองหลำ เยเทือง หลำ
Dễ thương lắm.
เยเทืองหลำ
Dễ thương lắm.
You เยเทืองหลำ
ใช่ You dễ thương lắm.
เยเทืองหลำเย่
Ừ.
เด็บใจหลำ
Đẹp trai lắm.
เด็บใจหลำ ตัว ทิศบ้าน
Đẹp trai lắm. Tôi thích bạn.
เออมังแขวะขอคอม
Yes.
Không.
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 Không. Không.
Bạn khỏe không?
Không. อืมโอเคมาก thank you มากมามิปโกะอืม
ชาลีเก่งมาก
Same, thank you.
โอ้วันนี้เรียนสี่เก่งมาก
Thank you. Next next day four again.
โอ้
อ่า See you. ดีใจ meet you.
โอเคค่ะพี่ชาลี
บ๊ายบาย อืมบาย
Enjoy eating นะ
ครับผมไม่ค่อย enjoy เท่าไหร่
โอเค โอเคค่ะ
ขอ enjoy eating แป๊บหนึ่งนะเพื่อน เดี๋ยวข้าวแม่งแห้งก่อน Dễ thương lắm, dễ thương lắm, đẹp trai lắm. Tôi thích bạn, tôi thích bạn. Bạn khỏe không?
โอ้สวัสดีค่ะ
อยู่ไหน
อยู่ต่างจังหวัดค่ะ
ที่ไหน
ที่ใกล้
ที่ไหน
ๆที่ใกล้ๆนี่แหละค่ะ
ใช่สมมติเราอยู่คูบองต่างจังหวัดใกล้ๆอืมอ่าหทัยราษฎร์
ไม่ใช่ค่ะ
เดี๋ยวอยู่จะโดนนี่ เยเทื่องหลำ
ฮะ
เดี๋ยวไปบอกนะเพื่อน
แปลว่าอะไรเหรอคะ
เยเทื่องหลำ
อย่าเท่าหลังแปลว่าอะไรอ่ะ
ยูเซนี่เลย เด็บใจหลำ
เด็บเด็บใจหลังเด็บใจหลัง
ไปดังๆพูดดังๆ
เดอะไรนะ
เด็บใจหลำ
เด็บใจหลัง
ดังๆกว่านี้นิดนึง
เด็บใจหลัง
เออขอบคุณ
แปลว่าอะไรอ่ะทุกคน
เนี่ยพูดตามนะง่ายมากบทนี้
ง่ายมากบทนี้อืม
โตยทิศบ้าน โตยทิศบ้าน
ฮะตย
ทิศบ้าน
ตยทิศบ้าน
อืมเข้าใจได้
ตยทิศบ้าน
อ่าพอแล้วไม่ต้องบอกเข้าใจตั้งแต่คำแรกแล้ว
ฮะ
อืมกินข้าวยัง
กินกินแล้วค่ะ
อืมใครตัดก็ตัดดีๆนะตัดให้เป็นตอนเขาพูดอย่างเดียวเข้าใจไหม
<laughs>
เข้าใจไหมเนี่ยเพื่อนๆตัดให้เป็นตอนเขาพูดอย่างเดียวเข้าใจป่ะ
ไม่กินข้าวเวลานี้เหรอคะ
แล้วผมก็รับแบบอ่า หล่ออะผมหล่ออะ อืม
อ๋อแปลว่าชมว่าหล่อเหรอคะ
เปล่าเปล่าไปเที่ยวไหนเนี่ย
เที่ยว ไม่บอก
อืมดูหน่อยดิอืม ไปเที่ยวไหนเนี่ย
ใกล้
เล่นมาปีหนึ่งเพิ่งเคยซูมเข้าซูมออกเล่นมาสองปีเพิ่งเคยซูมเข้าซูมออก
ๆทำอะไรอยู่เหรอคะ
กินข้าวยัง
ข้าวเย็นเหรอคะ
อืมกินมากี่มื้อละ
อืม
อ้าว กินมากี่มื้อละ
หนูเหรอ
อืม
<laughs> สอง
มา ช่วงเรียนหนังสือ คุณเป็นคนเยอรมนีก็ สอนภาษาเยอรมันหน่อย
พี่เด็กก็พูดได้นี่คะ
ขอ ไม่ได้ขอขอ word เยอรมนีแบบ สามสี่ word
อืม
อยู่พัทยา
อ้าวแล้ว รู้ได้ไงคะ
อยู่พัทยา เหนือหรือใต้เพื่อนๆ เราเตรียมชุดนอนไปพัทยาด้วยเดี๋ยวไปทำอะไรเนี่ยไปกี่วัน
วันเดียวค่ะมาวันเดียว
ไปกับใครเหรอ
คนเดียวค่ะ
อ๋อพัทยาคนเดียวเลยเหรอ
ใช่
อ๋อ ไหนขอ ภาษาเยอรมันหน่อย
ไม่ได้อ่ะหนูไม่เก่งเยอรมันจริงๆค่ะ
เอามีภาษาอะไรอีก
ภาษาอีสานนะ
อ่ะโอเค
นะ
เอาแบบดีๆเลยอ่ะ
ดีๆเลย อยากได้คำว่าอะไรคะ
สอนผมที
งอนผมที่
เอาแบบไม่ใช่ไม่ใช่ เอาแบบเอาแบบว่า พูดแล้วต้องจดจำเลยอ่ะขอสี่คำ คำน่ารักน่ารัก
มุนอุ้ยปุ้ย
มุ่นอุ้ยปุ้ยหืมมุ่นอุ้ยปุ้ย
มุนอุ้ยปุ้ย
มุ่นอุ้ยปุ้ย มุ่น อุ้ย ปุ้ยเท่ากับแปลว่า
ทุกคนจะไปยังไงดีเออแปลว่ายุ่งเหยิง
ยุ่งเหยิง ยุ่ง
ยุ่งเหยิง
หอยอเอองอเหยิง สอง
เละตุ้มเป๊ะแปลว่าแบบยุ่งเหยิงเละตุ้มเป๊ะอะไรอย่างเงี้ย
ปุ้ยอุ้ยมุ้ย อ่ะโอเค
ค่ะ
มูนอุ้ยปุ้ย ต่อ
ต่อ
งงเหมือนกันนะจากจากเยอรมันได้เป็นอีสานเฉยเลยมาต่อ
อืม มันว่า
ไปเที่ยวกับใครเนี่ย
คนเดียวค่ะ
เพื่อนๆช่วยซูมดูหน่อยดิ
คนเดียว
เขาไปเที่ยวกับใครวะเพื่อนๆเห็นไหม อืม ต่อขออีกสามค
ขออีกสามคำเหรอคำว่า อื
ำข้าวหมดไปอัดเพลงต่อแล้ว
ม ไม่รู้คำไหนดีอ่ะทุก <laughs> มีคนแนะนำคำนี้ไม่ได้
จะต้อง ร้าย เน่ เน่ ชอบเพลงอะไรสุดตอนนี้
ชอบเพลง ไม่มีเพลงชอบเลยอ่ะตอนเนี้ย
แมวแมวเพลงเพลงอะไรร้องบ่อยสุดตอนนี้
ร้องบ่อยสุดตอนนี้เหรอคะ อืม คนนอกสายตาเมื่อกี้เพิ่งร้องเลย
ร้องว่ายังไงร้องให้ฟังหน่อย
อยู่นอกสายตาของเธอตั้งไกล ฉันนั้นก็ทำได้ไม่มองจากตรงนี้
อืมลอง
ตามน้ำด้วย
ลองเพลงเพราะจัง แต่ว่าเวลาชอบแอบฟังจะมีโดดเพี้ยนบางตัว
ไม่บางตัวเลยค่ะ
เวลาส่วนใหญ่จะไปเพี้ยนตอนไหนรู้ป่ะ
อืม
ตอนเล่นกับกีตาร์
ใช่
อืมอืมอืม เอากีตาร์มาปะเนี่ยไม่ได้พกมา
ไม่ได้พกมา
อืมไปเที่ยวพัทยาเหรอ
ใช่ค่ะ
มีใครอยู่แถวนั้นไหมพัทยาเขาทำอะไรกัน
ไม่ทำอะไร
อืมวัยรุ่นจริงๆเลย อื
อืม
ม
อืม
ลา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 โนโน มีเพลงอะไรน่าฝึกอีก
อืม เพลง ไม่รู้อ่ะไม่ร้องไปเรื่อยๆอ่ะ
อืม อืม อยู่นอกสายตาของเธอตั้งแต่ฉันยังดี แต่ฉันจะรอสักวันที่หนึ่งเก็บอินมี อยากไหนดูนิ้วหน่อย
หืม
ดูนิ้วหน่อย โชว์เพื่อนหน่อยที่ว่าเห็นน่ะ
เห็นอะไรคะ
นักกีตาร์
อ๋ออันนี้เหรอ
มองไม่เห็น
อันนี้ทาทาครีมแล้ว
อืมนู่นเวลาจะเล่นต้องไปเปลี่ยนเป็นสายคลาสสิก
ต้องเปลี่ยนสายค่ะสิ
นอนๆเป็นเป็นกีตาร์เป็นคลาสสิก ฝึกเป็นเร็วๆเป็นกีตาร์เป็นกีตาร์โปร่งคลาสสิก
ต้องซื้อใหม่
ใช่ใช่อืม มีแต่ของเน่าๆจะเอาไหมอ่ะ
เอ้า
เออมันก็เดี๋ยวให้แบบเน่าๆเพราะว่าดีแล้วเอาตัวเน่าๆเก่าๆอ่ะเสียงมันจะอยู่คงที่ละ
<laughs>
เพื่อนๆบอกหลอกเอาไปให้อีก เออ <laughs> ไม่ใช่ก็เผื่อเนี่ยอุ้ยอุ้ย ไม่เงยข้าวคุกปากกา ฝึกฝึกโปร่งคลาสสิกจะเป็นเร็วกว่า
อืม
อืมไม่ต้องไปเล่นแบบให้ถึงกับแบบนิ้วหนักมากเล่นสบาย
ใช่ไหมคะ และดนตรีไทยมีอะไรบ้างคะ
ๆมีหมดทุกอย่างแต่เล่นไม่เป็น
มีระนาดไหมคะ
มี
จริงเหรอ
คุ้มเอกมีหมดแต่ว่าเล่นไม่เป็น
หนูเล่นเป็น
จริงไหม
หนูเล่นระนาดเอกได้ทุ้มพอได้ด้วย
โอ้เพื่อนๆนี่ต้องต้องมาโชว์แล้วร้องเพลงด้วย
โมโมไปก่อนนะ ร้องเพลงด้วยเล่น ร้องเพลงเล่นระนาดไปด้วย
จริงๆยังเล่นได้ขนาดไหนแบบตึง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 นะ
ตึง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 
ไม่เอาแบบตึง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 ไม่เอานะ หัวเราะ
ได้ได้อยู่ค่ะ
อืมอืม
ก็จะมี
อืม เสียดายนะเขาเป็นไฮโซนะเพื่อนไม่งั้นป่านนี้ได้เล่น
ลง
เอ็ม วี ได้ ได้ชวนทำงานละเขาเป็นไฮโซ ระดับสูงเราเลยแบบ
คุยกับพี่วีได้คุยกับพี่วีได้ค่ะ
อ้อปวดหัวเลยอืม
มาหัว
กลับวันที่เท่าไหร่
กับพรุ่งนี้ค่ะ
อืม ซิ่งรถ เท่จริงๆเลยเป็นผู้หญิงที่เท่มากเลย โอ้
ก็ <laughs>
ไหนเพื่อนๆดูอีกทีที่มีใครอยู่ในนั้นไหมดูก่อน
ดูเลยค่ะ
อืมผมเห็นแหละเห็นวิ่งแอบไปละ
น่ากลัวค่ะ อันนั้นน่ากลัวไปหน่อยค่ะ
โอเค มุนอุ้ยปุ๋ย
มุนอุ้ยปุ้ย
เออมุนอุ้ยปุ้ยขอบคุณมากเลยเดี๋ยวมาคุยใหม่บ๊ายบาย
เนี่ย ไม่ไปค่ะ
เที่ยวให้สนุกขับรถซิ่งซิ่ง มีความสุขมากๆอียะอืม เพื่อนๆเห็นอะไรกันบ้างไหมบอกผมหน่อยนะ อืมเห็นแต่ความสวยนะครับ เฮ้ยเหนื่อยใจจริง
พี่แน็กสวัสดีค่ะ
ๆอืม
พี่แน็กทำอะไรกินข้าวกับอะไรน่ะ
อืม
พี่แน็กกินข้าวกับอะไรคะ
กินข้าวกับคนสวย
โอ้ยเดี๋ยวไปร้องเพลงดีฝ่า
คนสวยร้องเพลงให้ฟังเพลงหนึ่ง
ได้เพลงอะไรอ่ะพี่แน็ก
เขาแบบ